สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเพาะ มะเขือเทศแบบง่ายๆนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องใช้ต้นทุนอะไรมากมาย ก็คือเรามีต้นกล้วยอยู่ เวลาเราตัดต้นกล้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูก่อนนะครับว่ามันหน้าตาเป็นแบบไหน นี่ครับที่ทำเสร็จแล้วตะกี้ นะครับ เนี่ย 2-3 ชิ้น ง่ายๆครับ คือเรามีต้นกล้วยแบบนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับเราก็ตัด ต้นกล้วยครับผมว่าต้นหนึ่งอ่ะน่าจะได้เยอะอยู่นะ จะใช้เลื่อยแบบผมก็ได้ หรือจะใช้มีดก็ได้ครับ แล้วแต่สะดวก นะฮะจะใช้เลื่อยก็ได้แล้วแต่สะดวก เราก็เอาที่มันรู้สึกว่ารกหูรกตาออกไปนิดนึง หลังจากนั้นนะครับ เห็นไหมครับหลังจากนั้นเราก็ ปาดด้านข้างข้างหนึ่ง เพื่ออะไรรู้ไหมครับเพื่อจะได้ตั้งได้ ถ้าเราไม่ปาดมันจะกลิ้งไปกลิ้งมาถูกไหมฮะจะตั้งได้แบบนี้ เนี่ยมันจะได้ไม่กลิ้งไปกลิ้งมา มันจะตั้งได้ แต่ถ้าเราไม่ปาดมันจะกลิ้งฮะหลังจากนั้นเราก็เจาะ ลึก ให้ลึกสักประมาณ 2-3 นิ้วครับ เจาะลงไปเลย ใช้มีดธรรมดาเนี่ยเจาะ แล้วก็เอา ไส้มันออก เอาไส้มันออกนะครับ ไส้มันออกแล้วก็เราก็ใช้ดินเข้าไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็แกะมะเขือเทศนะฮะ เห็นไหมฮะ มะเขือเทศแกะเอาเนื้อมันที่มีเม็ดอ่ะแกะออกมา นี่ฮะเพราะว่าเราไปซื้อเม็ดจากตลาดรู้สึกว่าแพงมากเลยนะ นี่ไปได้มะเขือเทศมา สุกๆมาเนี่ย เห็นไหมครับ เนื้อมะเขือเทศใส่เข้าไป กี่เท่าไหร่ก็ได้ใส่ไปเถอะมันไม่ต้องซื้อเท่าไหร่ เนี่ยเสร็จ นี่ครับ 2-3 ชิ้น วิธีการง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีนึงก็คือ ข้อที่1เราตัด ให้มันเป็นชิ้นลักษณะนี้ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ3 นิ้วกว่าๆก็พอละ หลังจากนั้นนะฮะเราก็เจาะรู ใช้มีดเนี่ยทิ่มเข้าไปเอาเนื้อในออก เจาะรูแล้วเราก็ปาดด้านข้างข้างหนึ่งแบบนี้นะครับเพื่อมันจะได้ตั้งแล้วไม่กลิ้งไปกลิ้งมา แล้วเราก็เจาะรูอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้มันเป็นรูความลึกก็ประมาณเนี้ยประมาณนิ้ว2 นิ้ว ใส่ทรายใส่ดินเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่เม็ดมะเขือเทศ ที่อยู่ในเนื้อผมว่าลูกหนึ่งของมะเขือเทศเนี่ยปลูกได้หลายสิบต้นเลยนะ ใส่เข้าไป เพราะอะไรทำวิธีนี้เราจะได้ไม่ต้องถอนแล้วก็ย้ายปลูกไง แล้วเราไม่ต้องซื้อวัสดุเพาะอะไรเลยเนี่ยได้ละเห็นไหมฮะ หลังจากนั้นแล้วก็เอาดินเนี่ยให้ทำให้เปียกน้ำหน่อยครับ ให้มันชื้นๆหน่อยโอเคอัดเข้าไป แล้วเราแทบจะไม่ต้องรดน้ำเลยครับ เนี่ยแป๊บเดียวผมทำตะกี้นั่งทำอยู่ได้ 4-5 ชิ้นนะฮะ 4-5 ชิ้น ถามว่าต้นกล้วยต้นหนึ่งอ่ะผมว่าปลูกมะเขือเทศได้ตั้งเยอะอยู่นะ เนี่ยแล้วมะเขือเทศลูกหนึ่งเนี่ยผมไปได้มาตะกี้ลูกหนึ่ง ที่หลังจากที่ให้อาหารแพะแล้วมันเหลือมะเขือเทศ เนี่ย เม็ดมันตั้งเยอะ ง่ายๆ ครับ ต้นกล้วยนี่คือกล้วยเล็บมือนางมันจะเล็กนิดนึงแต่ถ้าเป็นกล้วยหิน กล้วยนางยากล้วยน้ำว้ามันก็จะใหญ่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราตัดแนวนี้นะเราไม่ใช่ถามนิดนึงว่าทำไมผมไม่ตั้งแนวตั้งลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมตัดให้ดู ถ้าตั้งแบบนี้เนี่ยมีคน เคยถามว่าทำไมไม่ตั้งแบบนั้นมันจะง่ายกว่าโดยที่ว่ามันเป็นพื้นที่ราบอยู่แล้วอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ก็คือตั้งแบบนี้ทำไมไม่ตั้งแบบนี้ถูกไหมฮะ ผมเคยทำแล้วตั้งแบบนี้มันกลายเป็นว่าการย่อยสลายของ ลำต้นกล้วยเนี่ยมันง่ายเกินไปมันทำให้ต้นไม้ยังโตไม่เต็มที่ มันก็ย่อยสลายไปแล้วพอเราเจาะเข้าไปแล้วมันเหมือนกับยุบไปเข้าไปทีเดียวเลย แต่มันสะดวกในการตั้ง สู้เรา ทำแบบนี้ดีกว่ามันจะทำให้ต้นไม้ของเราโตสักประมาณคืบกว่าๆไอ้ต้นกล้วยก็เพิ่งจะย่อยสลายเพราะฉะนั้นมันทันที่เราจะเอาไปลง ในแปลงหรือว่าในถุงอีกทีหรือว่าในอะไรก็แล้วแต่วิธีนี้ทำให้ มันงอกเร็วด้วย เพราะมันมีความชื้นค่อนข้างสูงนะครับเพื่อนๆครับ ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำนะฮะเอาเวลานิดๆหน่อยๆที่เป็นเวลาพักผ่อนหรือว่า คิดอะไรไม่ออกหรือว่าเครียดหรือว่าอะไรเนี่ยทุกคนเจอปัญหาเรื่องโควิดหมดเลยตอนนี้แล้วก็เจอปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ยิ่งจังหวัดที่ผมอยู่เนี่ยน็อกดาวน์ล็อกดาวน์ไม่ใช่น็อกดาวน์ล็อกดาวน์นะครับคือห้ามออกแล้วก็ห้ามเข้า ทำให้ทุกอย่างมันหยุดชะงักไปหมดเพราะฉะนั้นผมถือว่า เราจะต้องดิ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เราจะต้องไม่ท้อนะฮะเราจะต้องไม่แพ้ เราก็ทำไปเรื่อยๆใช้ทักษะใช้วิธีคิดผมคนหนึ่งแล้วครับเป็นให้กำลังใจกับทุกๆคนแล้วก็รวมทั้งตัวผมเองด้วยก็จะพยายาม นำเสนอสิ่งที่ผมทำแล้วก็สิ่งที่เป็นทางออกให้กับพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเราไม่ตันนะเราไม่ตันพวกเราจะไม่ตัน จนกว่าชีวิตเราจะดับสลายไปแล้วค่อยว่ากันทีหลังโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ถ้าเกิดว่าชอบใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe แล้วผมจะมีคลิปต่อๆไปทำให้พวกเราได้ดูนะครับ สวัสดีครับ